ทั้งหมดตรง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดี
น้อง
น้อง มื้อนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะกะสิพามาแก้มือเด้อค่ะมื้อนี้พามาหาดอกกระเจียวใหม่เด้อค่ะ เด้อมาหาดอกกระเจียวนี่แหละค่ะ พี่น้องลุยเลย <laughs> ลุยเลยมันๆทีมงาน
ไปแม่เลย
ไป ไปทางไหน <laughs> โอ้ยเหี่ยวหย้อนเหรอวะโอ้ยตายล็อกแล้วล็อกแล้ว อุ้ยเหี่ยวไหลหาดขา
เนาะ กูจะมา
มื้อนี้ เมื่อวานเป็นครู มื้อนี้เป็นนักเรียนนะพี่น้อง
มันเข้าตลาดแล้วลูกผาคาชันด้วยโอ้ยเสียมาแล้วนี่ละทั้งกระเป๋าทั้งหนัง
บ้านน้องเมกค่ะ มาแก้มือมือว่านมันหัวซักเนาะมื้อนี้มาแก้มือใหม่ฝนตกเมื่อคืน กะเอาไปซุปแล้วก็สีแสบๆเนาะค่ะพี่น้องบ่แม่นสีแสบๆได้แสบเอาจะหีดเลยนี่แหละ เลยสิมาหาใหม่ นี่บ่ บงนี้มันสีเป็นแป้นเขาเผาปลาเขาจูดปลามันน่าสิเห็นง่ายเนี่ยนะ
บ่แม่นมัน มันจูฟ้านี่มันขึ้นจมๆเลย
อือ เออ อะไร หัวหน้าตาทองเฮา
มาให้วนวนอยู่
สงกรานต์ปีใหม่ไทย สุขใจสนุกสนาน <laughs> ปีนี้ประวัติศาสตร์สงกรานต์บ่มีสงกรานต์เด้อค่ะเด้อ
สงสารเด้อพี่น้องบ่มีเลย
บ่ได้สาดน้ำ
มื้อนี้เนาะมือ
บ่เป็นหยัง
ดอกตัวไหนวะ เฮ้ยบ่มีดอก
ตาทอง พ่อบอ
ไอ้พวกนี้ต้นมันนี่มันสิมีบ่เลย นี่ต้นมัน
ต้นกระเจียว ยังไม่ทันออก แล้วค่ะพี่น้อง โอ้สองดอกตาทองเอาพอ หมูเห่านั่นว่า นะ เอา
เอาไปใหม่มา ครับจุก เอานี่เอานี่นี่นี่น้อยนึง
โอ้ เฮ้ย
นี่เอา
โอ้ย
จุก
โอ้ยลุก
รับเจน ไหน
อืม
นี่น้อยนึง เออจะพอสาวกูเห็นเลยนะ เอามา
ไหน โอ้จังสี่เลยนะ ดอกกระเจียวขาวจังซี่หอมเด้อค่ะพี่น้อง เอาไปเจียว ก็ข้าวปุ้นบ่โอ้ อ่อนได้นี่ โอ้ตะทองได้ดอกงาม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ พอแล้วนะ เออ เออ หวี โอ้
สามเนาะ เงาเดียว ผม
พออีกแล้วนะ ไม่จังหาเห็น
โอ้ยกำลัง
นี่แหละแซ่บ
ถมไว้คือเก่าพี่น้อง บ่เอาเหงามันเด้อครับเด้อให้มันเกิดเองตามธรรมชาติ
นี่นี่นี่เพื่อน
บอกพี่น้องนะวิธีหามึงต้นมึงหยังนะ
แบบนี้เป็นเสีย แต่ทองพออีกเนาะ มาถั่วเพิ่น เสียม ใบมัน หาเบิ่งน้ำเงา
นอนหน่อยๆนางไปใกล้ๆอีกทีละ ไอ้ นี่มันกำลังจะออกเห็นบ่ นั่นขาวๆอยู่นี่นี่
เนี่ย
นี่มันกำลังจะออกนี่
มันหน่อยแห้ง
มันหน่อยแห้งผมไป
เห็นบ่
บ่มันกำลังจะเห็นเอง
กำลังจะปรุง ต้นมันก็หลายอยู่ได้เนาะตาหอม
ต้นมันหลายอยู่
ต้นมันหลายเถอะ เห็นป่ะ มันมีอันนี้เคลียร์ จะได้ได้เนาะพี่น้องมากินของป่า อุ้ยต้นอุ้ยบักเล็บแมวตัวนี้
บ่
ใช่
เห็นแต่ต้นมันที่ขึ้น ถ้าว่าบ่เห็นบ่เห็นต้นมันสีลาย ดอกมันบ่เห็นนะท่านแม่ น้อยก็สิไปสอดของถนนนะว่าเนี่ยเฮายางมาหม่องนี้แหละ
ใช่ใหญ่ โอ้ โหงามตัวนี้ งามงาม
นี่มันกำลังออก
อะถมลงลบขึ้นตัวนี้
ถมก่อน
โอ้ยอยากหาเห็ดดิ นี่เงาหนึ่ง เงา
น้อย มันกำลังออก
อุ้ยนอทำอีกก็เอานะ
เอาตัว
ยำง่าย
มันเห็น
ยำง่ายเนาะ
เออ ง่ายขึ้นก็เอาขึ้นตัว
เอาเพิ่น
โอ้ยใส่ตนแท้
<laughs> นี่นี่นี่ดิ เออนี่ดิ เห็นแต่ตุ่น
มันมาเอากับคนอื่นเขาก็มาเอาของเก่าตัวมันออกมันเห็นล่ะ
ฟังเสียงเคลียร์ใบใหม่ก่อนเด้อค่ะพี่น้องช่วงนี้เสียง ยางเหยียบใบไม้ <laughs> ในขณะที่เฮา มาหาดอกกระเจียวอยู่นี่ ทางบ้านหัวหน้าโทรมาฝนตก แล้ว
ฝนลิ้นฝนลิ้น
ฝนตกฝนลินแล้ว ใกล้สิได้หาเห็ดผึ่งคุ้มแล้วเลยค่ะพี่น้อง ปลอบใจเจ้าของอยู่เบิดปีมานี่ศาสตร์อุ้ยนี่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 ดอกงามๆเพิ่น
สับสับเถอะ
นะ
นี่ดอก
ต้น
ดอกนึงที่เขาน่ะ สามก้อสี่ก้อ
คันเห็นต้นมันตายมันก็นี่เนาะคันคนเพิ่นบ่เคยหาของโขกของป่า มันก็สิอยู่เลาะเงาต้นมันตายมันก็สิโผล่ขึ้นตายแต่ใบแต่หัวมันยังอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ถึงหนามันมันก็สิ
เออดอกงามเนาะ
โผล่ขึ้นมาสิเลย ถึกฟ้าถึกฝน แบบนี้ ตาหาเห็ดผึ่งยูคาเนาะ
ร้องเพลงเบิ่งกูสิเต้นเบิ่งกูจะให้กู จนเงินไปว่าจนนักจนนักก็จนใจจนทนให้เราให้เกิดมาจนจะนี้ความจนเป็นลูกเศรษฐี นั่นเห็นบ่
<laughs> โอ้ย
ให้เบิ่ง อู้ได้หลายเสียซ้ำกันหึงว่ะ
ไอ้ก็นี่แม่ ว่าอิ่ม
ไปหาหมองไหนล่ะมันบ่มีต้นนั่น
แนวใหม่ว่าเนาะ
เพื่อจะอยากหลายๆเยอะ นั่นคนจะกระตาได้เถา
พูดอีหยังไอ้อีโปมนะ
พี่ป้อมครับพี่ป้อม
เป็นหญิงทั้งไก่
โปมใหญ่บ่
ยาเป็นเงี้ยด่ามันสิตั้มหมาม
ตำเอา
ตั้มหมามไปเลย <coughs> พ่อแท้
มีบ่ไอ้โปมนั่น
พี่ป้อมก็อยู่ลึกแต่เนาะ
เคยเห็นหน่วยบักเล่แมวแหงบ่
ฮะ
นี่
อ๋อบักบลูเบอร์รี่อะนะ
บ่รีบ่ได้บักเล่แมว
เจ้าเขาไปผีบังเขาแล้วหามันมีเขา
โอ้
กับบักเล่แมวอีนี่แหละ
เขานะเขาไปเบิ่ง เขา
เขาไปเห็นนะแนมจังซี่ก็หู
น่ะต้นมันนะเขาไปเบิ่งมึง
แนมจังซี่ก็หูว่ามันมี
นั่นนี่ต้น
เด้อพี่น้องมาเล่นโคกเล่นปลาค่ะ
มันเด้อจ้ามันเด้อจ้า
ออกกำลังกาย
มือนี่อิหยัง
มื้อนี้สิเฮ็ดหยัง
วันนี้
อิหยัง
เป็นวันสงกรานต์
เป็นวันสงกรานต์
โอ้ยร้องบ่ได้
อีหยังอีก
ร้องเพลงบ่ได้เว้ย
พวกเราเลยมาสำราญ
ไม่หยัง
ว่าเราเลยมาทำลาน
โคมาสำลาน
อยู่ป่าดง
มาหากินหาอยาก
พี่ป้อมจังไหนยังอยู่ลึกคักลึกแน่แต
อีปมหน้าโขกมันลึกตัวคันบ่ได้บ่มีหากใหม่เลิกแน่แท้ๆ
่
นี่ปมมันหนูชิง รัดเด้อ หนูบ่
หนูขันหนูอยู่โขกอะนี่
หนูชิงมันเขาขู่คือกันได้
ทางนี่บ้าง
แม่บึงว่าแต่เครือมั่นบ่ได้แท้นี่แต่เครือยานา
ไม่บอกแล้วดิ
แม่หาเครือมั่นเครือหนึ่งบ่เห็น
หนูชิงหนูชิงหนูชิงเจ้าสวด หนูนาก็หนูนา
แลปื้อปื้อเลย
น้อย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  น้อยน้อยน้อย
แม่หาก็มีขี้นู่นก็บ่เห็น บ่เห็นหอดขวยมัน ขี้นู่นแด้
เอาอีโปมไปปนใส่กับดอกกระเจียว ก็ไม่ขี้แสบ
จำนี่ก็แนมเห็นแล้วมีขี้นู่น
ว้าย อีโปมแลนหนี
โอ้
อุ้ย
อีโปมแล้วจักแลนเร็ว เต้นสูงนำ
เอาตัววิทย์
ตาทองยืนงง ตาทองยืนงง
ออกจากแป้วกูละยืนงงเลย
มันตื่นมึงเหรอแหละ
กูวะ
บอกว่าหนูซิ่งหนูซิ่งหรือว่าอยากลัด
ผมมีแป๋วพี่น้อง
โปมแป้วออกข้างแป้ว
หาแนวใหม่